Bonjour à tous et à toutes นะคะ คลิปนี้นะคะก็ตอบคำถามของคุณ ABCDEFGHI 1960 นะคะ ที่ถามว่าไม่ฉีดวัคซีนต้องใช้เอกสารอะไรบ้างคะในการเดินทาง โอเคค่ะ ถ้าไม่ฉีดวัคซีนและต้องการจะเดินทางกลับเมืองไทยนะคะ สามารถเดินทางกลับได้นะคะ เข้าประเทศไทยแบบ AQ นะคะ หรือเรียกว่า Alternative Quarantine จะกักตัว 10 วันที่โรงแรมค่ะ การเดินทางเข้าเมืองไทยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จองตั๋วเครื่องบินค่ะ 2 ค่ะ จองโรงแรมนะคะ ซึ่งจะต้องเป็นโรงแรม AQ นะคะ จองโรงแรมทั้งหมดเนี่ย 10 วัน แล้วก็ในใบจองโรงแรมนั้นเนี่ย ก็จะต้องระบุด้วยค่ะว่ามีการรวมค่าตรวจ RT-PCR 2 ครั้งนะคะ 3 ค่ะ ลงทะเบียนขอ Thailand Pass ค่ะ การลงทะเบียน Thailand Pass นะคะ ก็จะต้องมีพาสปอร์ตค่ะ 2 ก็คือเลข flight number นะคะ ก็คือเลข flight ที่จองเพื่อเดินทางเข้าประเทศไทยนะคะ ถ้าสมมติว่ามีการต่อเครื่องนะคะ อย่างเช่นปารีสดูไบดูไบกรุงเทพนะคะ ก็ให้ลงเลข flight number จากดูไบเข้ากรุงเทพค่ะ 3 ค่ะ ชาวไทยนะคะไม่ต้องซื้อประกันค่ะ แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติค่ะ จะต้องซื้อประกันที่มีวงเงินคุ้มครอง 20,000 USD นะคะ เมื่อลงทะเบียน Thailand Pass เสร็จนะคะ ก็จะได้ QR code ค่ะ ก็ให้ถือ QR code นั้นไปด้วยนะ ให้ปริ้นออกมาเลยค่ะ 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทางนะคะ ก็จะต้องไปตรวจโควิดแบบ RT-PCR ค่ะ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ย รัฐบาลไทยเขาเขียนไว้ค่ะว่า การเดินทางเข้าประเทศไทยแบบ AQ ก็คือแบบต้องกักตัวเนี่ย ไม่ต้องใช้ผลตรวจโควิดนะคะ แต่อันนี้ก็ให้เช็คกับสายการบินค่ะ เพราะว่าบางสายการบินเนี่ยเขาอาจจะไม่ให้คุณขึ้นเครื่องบินนะคะ ถ้าไม่มีผลตรวจโควิดแบบ RT-PCR 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทางค่ะ เดินทางกลับเมืองไทยปลอดภัยค่ะ บ๊ายบาย